ครับสวัสดีครับจากเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้า เก้าเจ็ดศูนย์ ที่ body แตกนะครับ นี่ครับเราเปลี่ยน body ใหม่นะครับ สวยงามเหมือนเครื่องใหม่เลยนะครับผม นะครับ เรียบร้อยเลยครับผม นะครับเตรียมส่งกลับให้เจ้าของนะครับผมนะครับ บริการฟอกคีย์ ครับผมให้ขาวขึ้นมาอีกนะฮะ แล้วก็อันนี้เราล้างให้หมดเลยนะฮะเราเซ็ตล้างให้ใหม่หมดนะครับ เครื่องนี้ก็เปลี่ยนไปหลายรายการนะครับ พูดง่ายๆว่าคืนชีพกลับมาใหม่แล้วนะครับเนี่ย สวยงามมากครับอ่า ทีนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนการส่งกลับแล้วนะครับผม อ่า สวยงาม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่น็อตสองตัวนี้ก่อนนะฮะลืมไป อ่ามันจะมีน็อตยึดบอร์ดด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องใส่กลับไปก่อนนะฮะแล้วก็แพ็คส่งกลับ ให้กับ เจ้าของเลยนะครับตอนนี้เจ้าของคงอยากจะใช้เครื่องแล้วนะฮะ นะครับสวยงามเลยครับกับ body เคสของ เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นของเดิมจากเครื่องนะครับ ตัวบอร์ดหน้านะครับผมแล้วก็ลูกยงลูกยางนะฮะแต่ตัว body มันจะมาพร้อมกับฝาครอบนะครับ plain ๆเลยนะครับใครสนใจอยากจะเปลี่ยนนะครับ กิ้งกลางมาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีครับ สวัสดีครับ